โดยสบายดีสบายดีกะกะสบายดีและสวัสดีเพื่อนพี่น้อง FC กันเบิร์สุขุสุคนเนาะบ่ว่าจะเป็นทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศ โดยกันยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องพลอย Channel อีกแล้วเพื่อนพี่น้องเอ๋ยโดยมื้อนี้ก็มาพบมาพ้ออยู่กับช่องน้อง YouTube น้องพลอย Channel คือเก่าคือเดิมเนาะมื้อนี้น้องพลอยก็ได้เดินทางมาทางบ้านขอนแต้ก็คือมาหาสาว จะแม่นสาเพิ่นเป็นสาวแม่ห้างหรือสาวแม่หม้ายจังไดน้องพลอยก็ยังบ่ฮู้เนาะพี่น้องเนาะก็บ่ฮู้ว่าชื่อเสียงเรียงนามเพิ่นชื่อจังไดแนวใดเนาะเพราะว่านี่ก็เป็นครั้งแรกที่มาเลยเนาะก็ยังบ่เคยมาจักเทื่อนี่ก็เป็นครั้งแรกที่มาเฮาก็สิเข้าไปสอบถามพร้อมๆกันเลยเนาะพี่น้องเนาะก่อนสิไปเบิ่งไปชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องพลอยเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องพลอยเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะพี่น้องเนาะโดยเฮาก็ไปเบิ่งไปชมนํกันเลยพ่อพี่น้องว่าเพิ่นชื่อเสียงเรียงนามจังใดแนวใดเนาะว่าเพิ่นเป็นไผแนวใดจังใดเนาะพี่น้องเนาะ โดยสิเป็นหน้าใดเขาก็ไปลงไปส้มพร้อมๆกันเลยสบายด
สบายดีเอ้ยสบายด
โดยสบายดี
ี
โดย
โดยกะเอ้ยบ่ได้ไปทางใดบ่มื้อนี้
บ่มื้อนี้อยู่บ้าน
โดย ก่อนแรกก็สิขออนุญาตถามชื่อก่อนเนาะชื่อหน้าใด
ตามซื้อเอ้ยกันเนาะ
โดยชื่อลำพร
เนาะ
ซื้อเอ้ยลำพรเนาะ
ลำพร
โดย
โดย
แล้วก็ซื้อแล้วก็อายุเท่าไหร่เอ้ย
สี่สิบปี
อายุสี่สิบพอดีเนาะ
โอ้อายุสี่สิบปีเนาะ
โดย
โดยกะ มีลูกจักคนละเอ้ย
มีลูกสามคน
ลูกสามบ่ยิ่งผู้ชายบ่ลูกแบบใด
อ๋อ
ผู้ชาย ผู้ชายผู้หนึ่ง ผู้หญิงสอง
ลูกก็คือสิใหญ่แหละเนาะเอ้ย
โอ้โดย
โดยผู้กกหั้นมีครอบครัวแล้ว
โดยเดี๋ยวนี้ก็อยู่กับเพิ่นกับลูกอยู่ได้เดี๋ยวนี้นะเอ้ย
อยู่กับลูกกับพ่อแม่นี่
โอ
โอ้ย้ แล้วแบบพ่อของลูกก็ไปใช้นะเอ้ย
บ่มีแล้วจ้ะ
โอ
แบบ
้
แบบใดเลิกล่าหรือแบบแบบใดเอ้ย
เพราะว่าอันนั้นน่ะเพิ่นเสียไปแล้ว
โอ
เพิ่นเสียเนาะ
้โดย
โดย
เอ้ยก็เป็นสาวแม่ใหม่เนาะ
โดย
แล้วเพิ่นเสียได้จักปีละเอ้ย
ประมาณสามปีปลายสี่ปี
โอ้ก็โดนนานเลยเนาะ
โดย
โดย
โดยแล้วเอ้ยก็บ่ได้ไปทำงานทางใดเลยบ่นี่
บ่ได้ไปลูกน้อยบ่มีผู้ใดเอาลูกให้
โอ
เพราะว่าแม่ก็
โดย
้โดย
เฒ่าแล้ว
โดย
คือแบบนำพ่อแม่นี่ก็แบบมีคนที่เพิ่นดูเพิ่นดูแลอยู่บ่
อยู่ แม่นพ่อแม่นี่น้องอยู่นำแต่ใดแล้ว
อ๋อ
แต่
อันนี้เราบ่มีครอบครัวมาอาศัยเพิ่น
อ๋ออยู่มาอยู่นำเพิ่นเพราะเราบ่มีครอบครัว
โดย เพราะว่า
อ๋อโดยโดยโดย
เราสร้างครอบครัวแล้วก็เพิ่นเสียไปแล้วเราก็มาบ้าน
โดยแต่เอ้ยลำพรเนี่ยยังบ่มีเงินเฮือนเป็นของตัวเองบ่
บ่บ่มีหยังเป็นของตัวเองเลย
แต่ก่อนนะเอ้ยลำพรบ่ได้อยู่บ้านนี่บ่ซะตอนแต่งงาน
บ่บ่ได้อยู่ บ่เพราะว่าไปได้ครอบครัวอยู่ไทย
ไปอยู่บ้านพ่อของลูกบ่ โดย
โดย
ผัวพ่อของน้องอ่ะพ่อของลูกเจ้าน่ะคนไทยบ่
อ๋อ
โดย
อ๋อเพิ่นเป็นคนไทยแล้วเพิ่นเสียก็เลยย้ายกลับมาบ้าน
โดย
โดยโดย
โดย
โอ้โดยโดย
ลูกก็เลยได้มานำบ่เลยบ่
มานำสองผู้หนึ่งอะเพิ่นอยู่นำพ่อเพิ่นเพิ่นมีครอบครัวแล้วเพิ่นอยู่บ้านพ่อ
มีครอบครัวกับคนไทยคือกันบ่
โดย
อ๋อโดย
โดย
เพิ่นก็บ่มาผู้นั้นน่ะอายุเพิ่น23แล้ว
โดยขึ้นก็ใหญ่อยู่พุ่นแล้วก็ขึ้นก็ติดพุ่นเนาะ
โดยโดยแม่นเพิ่นก็เลยบ่มานำเอาแต่น้องมา
โดยก็
อ๋อเพิ่นไปไสเด้เดี๋ยวนี้ไปหาลิ้นบ่
เออไปหาลิ้น
โอ
ถ้า
้
ลูกสาว
ขึ้นอยู่พุ่นก็มีญาติมีปู่มีย่าขึ้นได้เนาะ
มีปู่ย่าเสียหมดแล้ว
เสียเบิดกับ
เหลือมีแต่เพิ่นกับพี่น้องลูกพี่ลูกน้อง
อ๋อ
โดย
อ๋อโดย
แต่เอื้อยกันอันพ่อของลูกเสียชีวิตแต่เอื้อยก็มาสามปีแล้วก็บ่ได้ไปยังไปอีกเลย
บ่บ่ได้ไปเลย เพราะว่าลูกก็ว่าลูกพ่อแม่เอาให้บ่ได้แล้วเพิ่นเฒ่าอะเด้
โดย
อ๋อโดย
ก็เลยต้องมาอยู่บ้าน
โดยแบบพ่อแม่เอื้อยนี่การอยู่เฮือนนี่จักคนน่ะเอื้อย
อยู่เรือนประมาณน่ะนับรวมแล้วเป็น10คนทั้ง
ป๊าโต
ลูกทั้งเอื้อยนี่แหละ เพราะว่า
คือ
ก็
แต่
นี่คือเฮ็ดนาแต่ละปีนี่มันก็กุ้มกินอยู่บ่เอ่ย
กุ้มกินเป็นบางปี บางปีถ้าว่าฟ้าฝนดีก็กุ้มกิน
โดย
ถ้าว่าบ่ดีก็บ่กุ้ม
อ๋อ
แล้วแต่ฟ้า
โดย
แต่เฮ็ดแต่ละปีนี่ก็แบบพอได้ขายอยู่บ่
บ่บ่บ่ได้ขายเลย
อ๋อได้แต่กิน
ได้แต่กินอย่างเดียว
ได้กินบางปีก็ลุ้นว่าคุ้มบ่คุ้มอีก
แม่นแม่นเพราะ
อ๋อ
โดย
ว่าปีกายนี่ก็บ่กุ้มได้ยังหยิบยืมหมู่อยู่แต่ว่า
โดย อ๋อโดย
ปีนี้ก็ยังลุ้นอยู่
อ๋อ
ว่าสิ
โดย
โดย
กุ้มอยู่เพราะมันหลายเนาะครอบครัวใหญ่
โดย แต่ละมื้อเอื้อยก็บ่ได้ไปเฮ็ดงานเฮ็ดหยังบ่เอื้อย
บ่บ่บ่มีงานส่วนมากเอื้อยก็ไปเฮ็ดสวนปลูกพริกหยังอยู่นาพู้นมีเท่านั้นแหละ
โดย
อ๋อ
พอได้กินหั้นนะ
แบบอยู่
โดยก็
โดย
ในบ้านเราก็จักสิหาเฮ็ดหยังเนาะ
รายได้ก็ยังยากแน่เนาะเอื้อยเนาะ
บ่มีรายได้หยังเลยบ่มีจักช่องทางเลยเอื้อยนี่เพราะว่า
ก็บ่มี
ส่วนมากก็อาศัยนำแม่ซุมื้อนี้เนาะ
โดย โดย
โดย
สิเว้าก็เว้าแบบบ่บ่บ่ปิดบ่บังเนาะ
โดย
จะมาแบบเงินกับลูกเนี่ยคือว่าแม่นะต้องขอ
โดย
โดย
แม่นะก็บ่มีรายได้หยังเนาะ
โดยก็ยังอาศัยนำแม่อยู่เนาะเอื้อย
โดย
โดยโดยอาศัยนำแม่โดย
เนาะ โดยก็แบบยังขึ้นมันบ่มีบ่งหาได้บ้านเฮาเนาะเอื้อย
อ๋อโดย
บ่บ่บ่มี
ถ้ามีก็สิหาอยู่เนาะเอื้อยเนาะ
แม่น
คันว่าหาก็คือต้องไปเวียงไปเฮ็ดงานแบบนี้เนาะเราก็ไป
อ๋อโดย
โดย
บ่ได้
ก็
คือแบบ
ลูก
ค่ายากลูกเนาะ
ในบ้านเรามันก็บ่มีอีหลีเนาะ
โดย ในบ้านนี่บ่มีบ่มีโดย
ก็บ่มีงานเนาะ โดย
โดย
ก็ลูกก็จักปีแหละเอ้ยคนน้อยเจ้านะ
คนน้อยหั้นสามปีปลาย
เนาะ
แล้วก็คนกลางน่ะสิบเอ็ดปี
ยากนำคนน้อยแน่เนาะเอ้ยเนาะ
อ๋อ
คนน้อยโดย คนน้อย
ถ้าลูกใหญ่ก็ยังเว้าสิได้ไปหาเงินไทยได้ว่าอยู่ลาวก็ได้เนาะเอ้ยเนาะ
โดยโดย
แล้วก็เฮาสิมาถามเอ้ยว่าเอ้ยก็เป็นโสดมาโลนนานได้หลายปีเติบในเนาะก็เอ้ยก็สิพร้อมเปิดใจอยู่บ่เอ้ย
อืมก็พร้อมอยู่
พร้อมอยู่เนาะแต่ว่า
พร้อมเนาะ
โดย
ก็แต่อันพอน้องเสียชีวิตมาก็มีคนมาโอ้มาล้มอยู่บ่เอ้ย
บ่บ่ส่วนมากจะเป็นคนแบบว่าบ่ค่อยคุยปานใดเนาะ
โดย
อ๋อโดย
แบบ
ก็แบบ
ไปอยู่ไป
เราบ่ค่อยวนนำเพิ่นเนาะแบบบ่สอบบ่วน
แม่นเพราะว่าเรามีลูกปัญหามันคือว่าเรา
โดย
อ๋อโดย
ก็ย่านว่าเพิ่นบ่ฮักลูกฮักเต้าเฮาก็คิดไปหลายเนาะเอ้ยเนาะ
แม่นแม่นโดยโดยโดย
ก่อนสิมีครอบครัวกะ
โดย
แต่มื้อนี้กะ ทีมงานเฮากับหันมาถามว่าเอ้ยเพิ่นเปิดใจกะเปิดใจเนาะเอ้ยเนาะถ้ามีคนฮักคนฮักกะ
โดยโดย
เข้าใจกะ คุยไปเนาะเอ้ย
โดยโดย
แต่เอื้อยก็เล่นเพชรเล่นได้อยู่บ่เอื้อย
อันเอื้อยนี่มีแต่ว่าโทรศัพท์นี่ต้องใช้นำกันกับลูกสาว
อ๋อ
โดย
ลูกสาวผู้ 11 ปีนั่นแหละ
ก็ยากลำบากอีกเนาะ
โดยแบบเวลาสิใช้ก็ลำบากส่วนหลายก็ลูกเป็นคนรับเนาะเอื้อยเนาะ
เพราะว่าแม่น ลูกเดี๋ยวนี้ก็เอาไป อยู่นำลูก
คันสิเว้าง่ายๆก็เป็นของลูกซะเนาะ
โดย
โดยโดย
โดย
แล้วก็สมมุติว่าเนาะหนุ่มๆอยากมาจีบมาร่มเอื้อยนี่ว่าสิเป็นพังไทยพังลาวหรือว่าต่างประเทศเอื้อยก็สิร่มนำเพิ่นได้เบิดอยู่บ่เอื้อย
ได้บ่มีปัญหา
ก็บ่มีปัญหาเนาะ
บ่ได้ไปบ่ได้เจาะจงว่าต้องใช้
อ๋อโดย
โดยแบบเอื้อยต้องการแบบอายุได้เท่าไรเอื้อยแบบหนุ่มๆขึ้นไปมาจีบเอื้อยแบบนี้นะ
แล้วแต่นะนี่ก็บ่ได้ว่าว่าเจาะจงเนาะเอาแบบ
แต่คันสิน้อยกว่าเราลงไปกว่าหั้น 20 ปลายนี่ก็บ่ได้เนาะ
มันก็บ่ได้เนาะ
โดย
แม่นๆเพราะว่า
คันนั้นก็30ปลายก็ได้เนาะ
แม่นเพราะว่า
สี่สิบขึ้นไปซะเนาะเอื้อยให้มันซ้ำกันซะเนาะ
โดยโดยโดยเพราะว่าปัญหาเรากับลูกเนาะ
โดย
โดยเทื่อเพิ่นอายุคือสมมุติ20หรือ30แบบที่เพิ่นก็แบบสิบ่เข้าใจเราเดะ
แม่นแม่นเราเพราะว่าเราเลยอายุอื้อรุดมันเลยแบบขนาดนั้นแล้วเราเว้ากันก็คงสิได้บ่บ่บ่เฮิงเนาะ
เป็นรุ่นลูกกันเนาะเอื้อยเนาะ โดย
บ่ยืดเพราะว่าคนละรุ่นละ
โดย
คือสิเว้าว่าเข้าใจกันได้เนาะเอื้อยเนาะแต่ก็บ่มีเป็นผู้นำเพราะว่าเพิ่นเป็นเด็กน้อยเนาะ
แม่นแม่น แม่น แม่น
แม่น
ก็อยากได้เป็นผู้นำในน้อยหนึงแบบนี้เนาะเอื้อย
โดยโดยเราพักแบบว่าพึ่งพิงได้เนาะ
โดย
โดย
โดยโดย
ถ้าสมมติว่าเพิ่นมาโอ้ว่าร่มก็สิอย่างยากในน้อยหนึงเพราะว่าโทรศัพท์ก็สื่อสารกับของลูกเนาะเอื้อยเนาะ
แม่น เออก็แม่นใช้นำกันบางเทื่อก็แม่ถือบางเทื่อก็ลูกเนาะจักว่าสิเพิ่นสิอันนี้มานำใด
โดย โดย
แม่น
โดยโดย
ก็เอื้อยเพิ่นก็สี่สิบปีกับลูกสามก็ยังดูดีได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยหุ่นห้อยก็โอเคเด้อสวัสดว่าเนาะ
แต่ เพิ่นคนแต่งเนาะแบบคนบ่บ่ปะปล่อยละเลยตัวเองเนาะ
โดย โดย
ดูแลตัวเอง
ถ้าผู้หนุ่มๆท่านใดสนใจอยากโอ้อยากร่มเอื้อยเพิ่นก็โอ้ร่มไล่ถ้าสมมติว่าหนุ่มๆอยากมาโอ้ร่มพังไทยหรือว่าอยากมาเที่ยวหาเอื้อยเอื้อยก็ยินดีต้อนรับเพิ่นอยู่บ่เอื้อย
ก็เราต้องเว้ากันก่อนโอ้ลมก่อนเนาะเรา
โดย
คันคือสิมาทันทีโลดก็เนาะ
แม่นสิมาเลยก็คงสิบ่ว่าเราติดก็ว่าลูกหั้นแหละเรา
โดย
คันคือแบบ
ก็ต้องโอ้ลมก่อนเข้าใจกันคักแน่
เพิ่นอยากมาหลิ้นนำซื่อๆแบบอยู่ที่เพิ่นอยากมาหลิ้นมาเยี่ยมมายามแบบนี้
โดย
อ่าก็บ่มีปัญหาก็
ก็ได้บ่
ก็ได้
อ๋อ
แบบนั้น
เนาะต้อนรับ
ก็ยินดีต้อนรับเนาะ
โดยโดยโดย
เนาะเอื้อย
แต่ว่า
โดย
สิมาโอ๊ยข้อยสิมาขอมามักมานี่จั้นจ้อก็ก็เว้ากันไปก่อนเนาะ
อืมโดยโดย
ขอเวลาก่อนเนาะ
ขอเวลาเพราะว่าปัญหาเรา
โดยก็ต้องลมเนาะ เพราะว่าย้านเพิ่นบ่รักลูกเราเนาะ
โดยเราอายุหลายแล้วเราสิว่าเราย้านว่าเอ้อแนวใด
โดย โดย อืม
โดย
มันสิมีปัญหาที่กับลูกเอาก่อนวันใดวันหนึ่งเนาะ
แบบสิเว้าง่ายๆก็รักเราก็ต้องรักลูกเราเนาะ
บัดเวลาตอนฮักก็ว่าฮักฮักอยู่หรอกเนาะเอ้ยเนาะ
เอ่อแม่นยังรับได้หมดเนาะ
โดยแม่น
แม่นบัดเวลาโดนโลนใช้เวลาโลนนานมาได้ก็สิเว้าผิดเถียงกันเนาะเอ้ยเนาะ
บัดเออ โอ้ แม่นแม่นแม่น
แม่นก็สิเปลี่ยนไปเนาะ
แม่นเบิ่งกันไปก่อนว่าเออถามเบิ่งให้แน่ใจว่าเออรับเราได้บ่นั่นน่ะ
โดย โดยเสมอต้นเสมอปลายเนาะเอ้ย
โดย
โดยโดยโดย
เนาะ
แม่น
สมมุติว่าตอนแรกๆมาเว้านั่นแนวนี้บัดต่อไปก็เว้าเป็นอีกอย่างหนึ่งก็บ่ได้เนาะเอ้ย
โดยโดยโดย
แม่น
ต้องใช้เวลา
ก็ต้องเบิ่งคักๆเนาะ
โดย
โดย แต่ว่าเอื้อยเพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดเฮ็ดงานหยังลูกเพิ่นก็ยังน้อยเนาะ
แม่น
โดย
คือก็บ่ได้มีแบบคิดแบบสิไปเฮ็ดงานอยู่ไทยหยังบ่
รายได้แต่ลูก
แบบว่าบ่มีเงินใช้ก็อยากไปเพราะว่า แต่ว่าติดนำลูก
ติดน้ำลูกยังลูก
อ๋อ
โดย
น้อยเด้น้องพลอยเนาะ
แม่นเนาะ
แม่นติดเพราะว่าแม่พ่อแม่เบิ่งให้บ่ได้แล้วน้องเพิ่นก็มีครอบครัวของเพิ่น
โดย
แต่สามารถสิถามสมมุติว่าหนุ่มไทยมาฮักเอื้อยอยากเอาไปอยู่นำกับลูกกับหยังแบบนี้เพิ่นพร้อมดูแลเนี่ยเอื้อยก็สิยันไปนำเพิ่นได้อยู่บ่เอื้อย
ก็เราก็เบิ่งไปก่อนโอ้ลมก่อนเนาะ
โดย
เรา
สมมุติว่า
โดยคันลมกันแล้วถูกใจกันว่าแนวใดจั่งใดก็พร้อมไปเนาะ
ก็ยัง อ่าก็เออก็ได้อยู่หั้นนะ
ไปก็บ่ได้คาติดหยังอยู่เรื่องอยู่นี่แม่นบ่
โดย
บ่บ่มี
ก็บ่ได้คาติดหยังเนาะแต่ก็ต้องลมเบิ่งก่อน
เพราะว่า เอื้อยเพิ่นก็อยู่พี่ก็ยังบ่ได้มีเฮือนมีซ่านเป็นของตัวเองเนาะเอื้อยเนาะ
บ่ บ่บ่บ่มี
แม่น
โดย
คันคือเพิ่นว่าสิเอาเรากับลูกไปสามารถเลี้ยงดูเราได้ก็พร้อมที่จะไปเนาะ
อาศัยพ่อแม่อยู่
พิจารณาเนาะพิจารณา
โดย
พร้อมที่จะเอามา
เบิ่งก่อนเนาะเอื้อยเนาะ
โดยโดย
พิจารณาเบิ่งก่อนเนาะ
โดย
โดย โดย
แต่ก็บ่ถึงขั้นที่จะตอบตกลงทันทีเนาะก็ต้องเบิ่งไปเรื่อยๆเนาะ
โดย
โดย โดย
เพราะว่ามันก็คู่ชีวิตเนาะมันบ่แม่นเรื่องง่ายก็ต้องตัดสินก่อน
อัน โดยอีกอย่างหนึ่งก็เฮากับผิดพลาดหลายอย่างมันลูกเต้าเนาะเอ้ยเนาะ
แม่นแม่น โดย โดย
แม่น
มีหลายอย่างหลายสิ่งที่เฮาต้องเป็นห่วง
เพราะว่าอิหยังเราโดย
เอ้ยเพิ่นก็บ่ได้นี่ปีนี้ได้เห็นหน้าซอยแม่อยู่บ่เอ้ยปีนี้นะ
เฮ็ด
เอ้ยก็ได้ดำน้ำเพิ่นเนาะ
โดย
โดยแต่ลูกชายน่ะก็แต่แม่มาสามปีที่ลูกชายก็ได้มาหาอยู่บ่
ในลูกลูกกกให้ลูกผู้หญิง
ลูกมันยิงบ่
บ่บ่เพิ่นบ่เคยมา
อ๋อ
สามารถก็ขอโทษเขา
มาแต่น้อยๆมาบ้านเรา
โดยเคยมาแต่น้อยน้อยเนาะ
อ๋อโดย
โดยเพิ่นก็บ่ได้มาเลยตั้งแต่ว่าเพิ่นใหญ่มานี่เพิ่นก็บ่ได้มาเลย
โดยแต่เพิ่นก็โทรมาหาเอ้ยอยู่บ่
โทรโดยโทรอยู่
ก็โทรอยู่นี่ก็ยังติดต่อกันอยู่เนาะ
โทรอยู่ โดยติดต่อ
อ๋อ โดย
เพิ่นทำงานบ่อยู่พุ่นน่ะเอ้ย
เพราะว่าส่วนมากเพิ่นอยู่คือบ้านเราเนี่ยเป็นบ้านนอก
อยู่บ้านนอกก็
เพิ่น
อ๋อ
อยู่ไป
สิปลูก
แบบ
แบบนี้เนาะ
ผักปลูกหยังขาย
คือสิว่าง่ายๆก็หักเพิ่นน่ะแบบอยู่แบบเป็นที่นั่นเลยเนาะ
โดย
แบบเป็นบ้านเป็น
เพิ่นติด
โดยโดยเป็นแบบนั้นเลย
เมืองเพิ่นอยู่หั้นเลยเนาะ
โดยโดย
โดยแบบคล้ายๆ
โดย
คือเราอยู่บ้านเราแบบนี้เนาะ
แต่ว่าเพิ่นบ่ได้อยู่ในเมืองเพิ่นอยู่บ้านนอกคือเรานี่
โดย เพิ่นอยู่จังหวัดหยังไงเอ่ย
จังหวัดลำปาง
จังหวัดลำปางเนาะ
อ๋อโดยโดย
โดย
ลำปางในเว้าอีสานหรือเว้าไทยเอ่ย
ว่าเหนือ
เว้าลาวเหนือเนาะ
คนเหนือแม่นลาวเหนือ เป็นคนคนแบบคนไทยภาคเหนือหั้นเด้
โดยภาคเหนือของประเทศไทยเนาะ
อ๋อโดยโดย
ประเทศไทยโดย
โดยอยู่จังหวัดลำปางลูกสาวเพิ่นกะเอื้อยแต่ก่อนน่ะเอื้อยคอยก่อนสิมีครอบครัวนี่เอื้อยน่ะไปอยู่ไปเฮ็ดงานบ่
แม่น
โดยไปเฮ็ดงาน
กะเอื้อยมีครอบครัวกับคนอะไรจักปีอะเอื้อย
สิบเก้าปี
อยู่ได้สิบเก้าปีเนาะ
โดย
เพิ่นก็ได้เสียชีวิตลงไปเพิ่นก็ฮักแพงเอื้อยอยู่ได้เนาะเอื้อยเนาะแต่
อ๋อโดยโดย
โดยโดย
เพิ่นตะกี้กันเนาะ
โดย
ก็ฮักก็แบบง่ายก็ก็ฮักแพงกันดีนี่ แต่ว่ามันก็เกิดเรื่องที่บ่คาดคิดขึ้นเนาะ
โดย โดย
โดย
อ๋อ โดยก็เสียใจนำเอื้อยเพิ่นเนาะ
โดย
โดย
แต่เดี๋ยวนี้ก็ถ้าเริ่มทำใจได้แล้วแม่นบ่
อ่าก็ยังคิดอยู่แน่เนาะเอื้อยแต่ก็มันก็
แต่ก็มีคิดฮอดบางเวลาเนาะ
แบบ มันเป็นไปแต่เนาะเอ้ยเนาะ
โดย
โดยแต่คันเดี๋ยวนี้ก็คือพร้อมที่สิเปิดใจเนาะ
พร้อมเปิดใจ
โดยโดย
หนุ่มๆคนใดที่เห็นก็คือสิถูกอกถูกใจหลายคนอยู่เนาะ
หลายคนเนาะเอื้อยเพิ่นกาผู้เจ้าผู้งามเนาะพี่แม่พี่น้องเนาะ
แม่น คันคือเพิ่นแบบมีโทรศัพท์นี่แจกเฟซลงไปมื้อแลงคือสิถล่มทลายเนาะ
โอ้ยก็คือว่าเอื้อยกะมีเพชรอยู่บ่เอื้อยจื้อเพชรเจ้าได้อยู่บ่
ชื่อมีอยู่โดย
กะ
โดยทางเราก็สิ
ก็คือสิบ่ได้แจกดอกลูกเอาโทรศัพท์ไปบ่เอื้อย
มันบ่สะดวกประมาณนี้เนาะเพราะว่า
แม่น คันซั้นก็คือสิได้แจกดังไมค์เนาะแต่ก็บ่รู้มันก็สะดวกสบายคือบอกก็เนาะ
โดย ไปสั้นกะ ก็บ่มีโทรศัพท์ถือว่าบ่มีสั้นของพลอยเพราะว่าโทรศัพท์บัดลูกถือไปบัดนี้เนาะโดยถ้าหนุ่มๆอยากโอ้อยากร่มกันเดี๋ยวจัง
โดยแม่น แม่นลางเทื่อก็ คือสมมุติแจกไปเอาให้หนุ่มๆโทรมาลางเทื่อก็ลูกเพิ่นเป็นคนรับเสียเนาะ
โดย
สิบ่รับเดี๋ยวได้สิปัดถิ้มมาแล้วเนาะเด็กน้อย
โดยลางเทื่อก็บ่รับเทื่อเบอร์แปลกไผโทรมาไว้เนาะ
โอ้ยไผโทรมานี่เนาะเพิ่นก็ว่าเพิ่นก็บ่ฮับฮอดเป็นเพื่อนนะเนาะเอ้ยเนาะ
ส่วนมากแม่น โดย โดย
แม่น
แล้วก็ผู้ใดอยากโอ้อยากร่มก็ติดต่อทางทีมงานเฮาก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
โดย
ก็สิได้มาเด่นมาเที่ยวหาเอ้ยขึ้นก่อนก็ได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยถ้าผู้ใดส่นใจอยากโอ้อยากลงกับเอ้ยขึ้นกันเนาะ
แม น โดย
เอ้ยขึ้นก็ยังโสด100%ขึ้นก็เปิดใจเนาะเอ้ยเนาะ
โดยแม่นเปิดใจโสดเปิดใจ
โดย
ก็แต่เอ้ยมานี่ก็หนุ่มๆแถวบ้านแถวหยังนี่ก็บ่ได้มาจีบมาล่มบ่เอ้ย
บ่ บ่
อีกอย่างก็เป็นญ้อนเราบ่สนบ่วนแหน่แล้วเนาะเอ้ยเนาะ
แม่นเพราะว่าที่อยู่แบบว่าเราแบบคนบ่ไปไสนำนะอือบ่มักไป
โดย
แบบ
แต่อยู่แต่บ้านส่วนมากก็บ่ได้มี
อยู่แต่บ้านอยู่แต่ไร่อยู่แต่นาเนาะ
โดย สาวาดกะกับน้องพลอยกับว่าในไรน้องพลอยโอ้ลงก็เอื้อยเพิ่นเป็นหลายหลายๆเติบเลยเนาะ
โดยแม่น แม่น
ก็คือว่าในหนุ่มๆสนใจก็คือว่าหั่นแหละเนาะก็เพิ่นก็บ่มีเบอร์โทรเนาะเพิ่นก็
แม่น
ให้ติดต่อทางทีมงานเฮาก่อนเนาะเอื้อยเพิ่นก็แบบโทรศัพท์ก็อยู่กับลูกสาวเพิ่นบางทีทักมาเพิ่นก็สิบ่รับเพิ่นติลูกสาวเพิ่นเนาะเอ้ยเนาะ
ติดต่อมาทางทีมงานเราก่อนเนาะ แม่น แม่น
โดย โดย
คันสิเว้าในทางง่ายๆก็คือเอิ้นว่าบ่มีเลยเนาะ
บ่มีเลยเนาะ
แม่น
ก็หนุ่มๆคนใดสนใจอยากมาเด่นเที่ยวหาก็มาได้อยู่บ้านหยังไดเอื้อย
บ้านขอนแต้
บ้านคอนเต้เนาะเอ้ยเพิ่นก็อยู่บ้านคอนเต้ผู้ใด
โดยบ้านขอนแต้เนาะ
โดย
อยากมาก็มาได้ซื้อเอ้ยลำพรเนาะเอ้ยเนาะ
โดย
โดย
แม่นคือสำหรับที่นี้ทีมงานเราก็สิได้
ลำลาเอ้ยขึ้นก็เนาะก็จะได้เอาเงินให้เอ้ยขึ้นไว้ซื้อข้าวต้มขนมให้ลูกน้ำจิ้มน้ำใจนี่น้อยๆเนาะเอ้ยเนาะ
ร่ำลาเอื้อยเพิ่นแล้วเนาะ น้ำจิตน้ำใจเพิ่นเองน่ะเนาะ แม่น
โดย
ก็ให้ลูกซื้อข้าวต้มขนมนมเนยเนาะเอ้ยนะ
โดย
โดย โดย ขอบใจ
โดย
โดย
ขอบใจ
โดย
สาวาสกะเช่ลำลากันสบายดีเอ้ย
สบายดี โดยสบายดีโอเคเนาะพี่น้องเนาะคือทางเฮาก็ได้โอ้ลมกับเอื้อยลำพรเพิ่นก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะคือทางเอื้อยเพิ่นก็เป็นสาวแม่หม้ายเนาะสาวแม่หม้ายลูกสามเนาะแต่เพิ่นก็คือสิเว้าก็ถึงสิลูกสามแต่ก็ยังแจ๋วเนาะคือเพิ่นก็อายุ40ปีได้ได้เพิ่นพี่น้องแต่เพิ่นก็ยังงามเนาะก็คือว่างามเลยแหละเพิ่นพี่น้องก็เป็นสาวใหญ่อีกคนหนึงเนาะเพิ่นพี่น้องเนาะที่ถือว่างามเนาะเพราะว่าเพิ่น น่าสิบ่ปล่อยปละละเลยตัวเองดูแลตัวเองดีเนาะก็คือว่างามเลยแหละ คือสำหรับผู้ใดที่มักฮักเพิ่นก็สามารถติดต่อมาทางทีมงานเราได้เนาะเพราะว่าเนื่องจากว่าเพิ่นบ่มีโทรศัพท์เนาะก็คือก็เป็นของลูกเพิ่นก็บ่มีช่องทางการติดต่อเนาะก็สิยากแหน่จักหน่อยเนาะคือทางเพิ่นก็ลูกสามเนาะคือ เพิ่นเป็นสาวให้ลูกสามคือผู้ใดมักฮับเพิ่นก็อยากมาลิ้นมาหยังนำเพิ่นก็สามารถมาได้เนาะเพิ่นก็ยินดีที่จะต้อนรับเนาะแต่คันสิเรื่องโอ้ลมกะโอ้ลมก็คือสิยากแหน่จักหน่อยเนาะเพราะว่าเพิ่นเพิ่นก็บ่มีโทรศัพท์เนาะเพิ่นพี่น้องเนาะคันผู้ใดมักฮักก็สิได้ติดต่อมาทางทีมงานเฮาก่อนเนาะเพิ่นพี่น้องเนาะเถอะเพราะว่าทางเอื้อยเพิ่นก็บ่มีโทรศัพท์เนาะน้องพลอยก็บ่มีหยังหลายเนาะเพิ่นพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สิได้อำลาคลิปไปเพียงเท่านี้เนาะ น้องพลอยก็ว่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลาย ๆ เด้อพ่อพี่น้องเด้อก็ขอขอบคุณขอบคุณเด้อ FC น้องพลอยหลาย ๆ เนาะที่ฮักแพงน้องพลอยตลอดมาและเบิ่งคลิปน้องพลอยมาตั้งแต่ต้นจนจบเนาะน้องพลอยก็บ่มีหยังไรก็สิขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะไว้พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าอีกต่อๆไปเนาะก็สิขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี。